หลานมาแต่งงานเหมือนกันหลานไม่อยากแต่งนะ
นี่แล้วใครนี่ก็ไม่รู้
เธอเป็นใครเนี่ยฮะ แล้วพี่สาวคนนั้นนะคะ เป็นใครเหรอ
อะไรนะ
คือพี่คนนี้ค่ะ เป็นใครเหรอคะพวกหนูไม่รู้จักเลยค่ะ
ใช่หนูก็ไม่รู้จัก
นี่ขำแรงจังเลยอะนี่
เหรอ
นันไม่อยากแต่งงานนะถ้าหากว่าต้องแต่งงานนะพี่แต่งไปเลย
เฮ้ย
ขนุน
นั่งเฉยๆรอแต่งงาน
โปรดเถิดดวงใจ
มันอะไรก็ไม่รู้
โปรดได้ฟังเพลง นี้ก่อน อย่าด่วนตัดรอนอย่าด่วนทอดถอนหรือไทย
อันนี้ของใคร
จำเสียงของพี่ได้หรือเปล่า
เอ้ย
ไหนก็ไม่รู้
มึงเนี่ยเพี้ยนทุกเพลงนะ มึงจะเพี้ยนทุกเพลงเลยเหรอ
อืม เสียงกูมันไม่ดีอย่างเนี้ยไม่สบายอยู่ไม่เห็นนะ
เป็นอะไรเดี๋ยวมาหาใคร
เฮ้ย ผู้หญิงข้างใน
เออ
มาหาแฟนเนี่ย
มาหาแฟนแฟนชื่ออะไร
ใช่ แฟนชื่ออะไร
ปาหนันหรือเปล่า
วาสนา
โอ้ยวาสนานั่นสิ
อืม
จำชื่อผิดแล้ว เล่นมาทั้งคืนจำกันไม่ได้ไง
มาออกด้วยกันยังไงเล่าคนไหนคนไหนชื่อวาสนา
วาสนา วาสนาอยู่ไหนวะ
ไม่ใช่
วาสนา
อ้าว
เอ้า
อ๋อ
โอ้โห
พี่บุญนำทำไมพี่ทำกับฉันแบบนี้ นี่มานี่เลย ดูสิครบสามสิบสองหรือเปล่าเนี่ย นี่พี่ พี่ต้องช่วยฉันนะ ฉันไม่อยากแต่งงานอ่ะ ฉันถูกเจ้าจับตัวมา ไปเราหนีไปจากที่นี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
จะหนีไปได้ยังไง
เขาบังคับจิตใจฉัน ฉันไม่อยากแต่งงาน ฉันรักพี่คนเดียวนะ มาเร็ว
ใครจับมา
ถูกเจ้าไง
ชื่ออะไรอ่ะ
เจ้าทนายไง
อาสนัยจับมา
ใช่
แล้วจะไปหนีทำไมล่ะมันจับมาก็จัดการมันเลยดิ
เอ้าจะจัดการได้ไงแล้วพี่มีแรงสู้เขาไหวหรือไงเขาพวกเยอะจะตายไป
ไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวพี่ไปจัดการมันเอง
พี่จะไปจริงๆเหรอ
เจ้ารอพี่ที่นี่
ให้ฉันไปด้วยนะ
ไม่ต้องไปเดี๋ยวพี่รีบไปรีบมาเลย
ไปจริงๆเหรอ
พี่ไปแล้วนะแต่พี่จะไม่ไปแบบธรรมดาด้วย
ไปยังไงเหรอ
แบบว่าดุๆเลย
ดุดุเหรอ
แต่ว่าจะไปพี่ก็คิดถึงอยู่ดีอ่ะ
โอ๊ย
มันต้องล่ำลากันก่อนจะจากนางก็ต้องสั่งเสีย
เออ
จากเมียที่รักของฉัน จากนางไปตาย
เป็นอะไร
พี่อาจจะต้องไปหลายวัน
ไม่ไป
จากนางก็ต้องสั่งเสีย
จากเมียที่รักของฉัน
ไม่ไปได้ไหม
จากนางไปต่างจังหวัด
ไม่เอา
พี่อาจจะต้องไปหลายวัน
จากนางก็ต้องสั่งเสีย
นางก็ต้องสั่งเสีย จากเมียที่รักของฉัน
ไปจริงเหรอ
จากนางไปต่างจังหวัด
แน่ใจ
พี่อาจจะต้องไปหลายวัน
จะจากนางก็ต้องสั่งเสียละจากเมียที่รักของฉัน
อย่าไปไหนนะ
ละ จากนางไปต่างจังหวัดละ
อยู่กับฉันก่อน
พี่อาจจะต้องไปหลายวันละจากนางก็ต้องสั่ง
อยู่กับฉันก่อนนะพี่
เออห้ามผัวไว้
เสียละ
ห้ามผัวอย่าให้เขาไปไหนนะ
มึงเล่นถูกไหมเนี่ย
พี่ลูกไอ
ฮะ
ไว้แล้วนะ
เออ
ไปก่อน
ไปรีบไปเลย
อย่า
โอ้ยดึงมึงก็ดึงกูจังเลยอยู่นี่แหละเดี๋ยวมา
เขาพี่ลูกไอ้นะ
เออไป
ทิ้งเขา
พี่คิดถึงเธอเหมือนใจ จะขาด
สงสัยของเราจะมา
ไหนล่ะ
อนาจใจนัก
บ้างแล้ว
พิษแห่งความรัก บีบครั้นดวงใจ
เสียงบาดใจ
พี่ยืนใต้เงาต้นโศกโศกเอ๋ยซึมเศร้าเหงาไป โศกเหมือนหัวใจ ของพี่
น้ำตาจะไหล
โศกเอ๋ยยืนซึม
โอ๊ยซึ้งมากเลยอ่ะ
มึงโศกเหรอ
ลืมเนื้อ ร้องไงต่อ
แม่โศก โศกจังโศกจริงโศกแจะ
เฮ้ยเพลงบ้างโศกแกะ
อย่าเหยียบน้ำ
อุ้ยมีน้ำด้วย
เหยียบโคลน
จะมาตามเมีย ไอ้ยา อาหมวย
ไอ้เหี้ย
เฮียหมวยจริงนะ
ไอ้เหี้ย
หมวย
ไอ้เหี้ย
หมวย
ไอ้เหี้ย
หมวย
เหี้ย
หมวย
เหี้ย
หมวย
เหี้ย
ชักแล้วชักเลย
เฮียเขาเรียกเฮีย
หมวย
เหี้ย
ด่าทำไมอ่ะ
เออ เอาเสียงมัน
ด่า เฮียเฮียเฮีย
เสียงมันห้วน
หมวยหมวยก็เฮียเฮียเฮีย
ไม่ใช่อ่ะเป็นของจริง
คงกินอย่างห้วนเดี๋ยวห้วนเดี๋ยวมันเป็นอย่างอื่น
ของจริงมันพูดห่วงๆนะ
หมวย
เฮีย
หมวย
เฮีย
ไอ้จี บ้าทั้งคู่ เอาหมวยเอาหมวย
โอ้
ไอ้ย่ามันอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
โอ้น้าน้ามาช่วยหนังแล้วใช่ไหมอ่ะ
ไอ้ย่าไอ้ย่า
รู้ไหมอ่ะหนังเนี่ยโดนจับตัวมาอยู่ที่นี่อ่ะ
ใครจับมา
เจ้าอ่ะองค์กิษณไอ้องค์อะไรวะ
กิษดาแล้วตก
อัศนัย เออ องค์อัศนัยอ่ะ
เล่นลงไหนมามึงเนี่ย อาจารย์นายไอ้ง่อยง่อยเนี่ย
คนที่มันเป็นง่อยอ่ะที่มันเป็นแบบเนี้ย
ไอ้ยา ไอ้ยาไอ้ยาโอ้โห
เนี่ย แบบเนี้ยมันจับหนังมาที่นี่อ่ะ
ไอ้ยาซีเรียลมันจับหนังมาได้ยังไง
จะให้หนังมาแต่งงาน
มันหยามพี่มากเกินไปแล้ว
ต้องไปฆ่ามันเลยนะ
ใช่มันสองคงจะให้เราแยกกันไม่ได้ เราต้องอยู่ร่วมกัน
เราจะต้องเราจะต้องไม่แยกกัน
ใช่เราจะแยกกันไม่ได้เราต้องอยู่ร่วมร่วมกันไง
อ๋อ
จะไม่แยกกัน
แยก อ๋อ
แต่วันนี้วันนี้เราสองคนต้องแยกกันก่อน พี่จะไปหาไอ้ใน
สุกเลียว
เดี๋ยวจะกลับมาเอาหัวมันมาให้เจ้ารู้
สุกลี
ซกเล็กเหรอ
ซกลี
อ๋อซกเล็กหมวย
เฮีย
หมวย
เฮีย
หลงปัน
มีท่าปั่น
หลงเหล่า
ซกลีนะ
หลงลอยถอยถอยถอยงีสี่ปัดเงา
จริงบ้างไหนวะ
ลิงชิงวี ชิงชิงเฮา
ลิงบ้างมึงเห่าได้หรอ
เฮาเฮาเฮา เฮาเฮา
ห้องห้องบื้อ ห้อง
โอ้โห แม่งเหมือนหมากว่าน้ำเพชรอีกอะ
เอ้ย
สุดยอดเลยเรื่องหมานี่เธอสุดยอด
ไปเลย อาเฮีย
อาเฮีย
หมวย
อาเฮีย
<laughs> ไปแล้วไว้ก่อน
มีคนมาช่วยแล้ว เหมือนกันเลย
ดูสิ คนอื่นน่ะเขาก็ไปหมดแล้วแล้ว ในหนูอ่ะไปชักอยู่ที่ไหนเนี่ย
เรียกพี่
แดดดี้ อยู่ไหนเนี่ย
ได้ไหม
เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
แล้วพี่จะให้
อยู่ไหนเนี่ย
กินขนมปังสังขยา
ต้องไปซื้อแน่เลย
ถ้าเรียกอา
เฮ้ย
ให้กินขนมเปียกปูน
กินไม่เป็น
เรียกลุงแม่คุณ
ทำไมอ่ะ
จะให้กินขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะ
ไม่กิน
ลองตั้งแต่แรกแล้ว
ไม่กิน
เอา
อ๋อเหรอ
ให้กินขนมหมื่นห้า
อ๋อ
ใช่
ขนมอะไรหมื่นห้า
ขนมเอาเอาไปหมื่นห้าแล้วไปเลือกซื้อขนมกิน
อ๋อ
อ๋อ นี่เจ้าพี่
กี่สงสัยใช่ไหม
มันอะไรกันเนี่ยเพคะผมฉันงงไปหมดแล้วนะ
ก็นั่นน่ะสิเพคะ
สิ
งงกันใช่ไหม
งงนะสิเพคะเดี๋ยวคนนั้นไปคนนี้มามันหมายความว่ายัง่ไง
ใช
เราจะบอกให้ทุกคนได้รู้เลยนะพร้อมๆกัน ว่าทั้งบุญนำและพระโจกิษณะเนี่ย เป็นคนคนเดียวกับเราอัศนัย
พระองค์ท่านเป็นนิทานหลอกเด็กหรือยังไงเห็นบุ
จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงๆพูดจริงนะเนี่ยไม่โกหก
บอกฉันไม่เชื่อหรอก
นั่นน่ะสิหรือ
หลอกเด็กเด็กยังไม่เชื่อเลย
อยู่ด้วยกันมายังไม่เคยรู้ข้อมูลนี้
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแม่อานะครับ
ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้
ที่เราเป็นได้ทั้งสามร่างเนี่ยเพราะว่า เราอัศนัยมีแหวนอยู่วงหนึ่ง เป็นภาษาวนะครับ
แหวนวงเนี้ยเหรอพระองค์ท่าน
ขอบคุณแม่อานะคะ
ใช่แล้ว ได้มาจากพระอาจารย์
พระอาจารย์พี่นูน
พระอาจารย์ได้บอกกับเราเอาไว้
ขอบคุณป้าสาวนะคะ
ถ้าหากว่าเรา อยากจะเป็นเจ้าแต่ว่าต้องอยู่ในร่างง่อย ต้องสวมนิ้วชี้ ถ้าจะเป็นบุญนำเด็กวัดให้สวมนิ้วก้อย
สวมนิ้ว นี่ก็
แต่ถ้าจะเป็นขุนจรกฤษณะให้สวมนิ้วนาง
บอกฉันไม่เชื่อหรอก
นะ
ยังไงบอกฉันก็ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเหรอ
ไม่เชื่อ
เขาไม่เชื่อกันพระองค์ท่านต้องทำให้เขาเชื่อนะ
อืม
ไม่เชื่อก็ไม่เชื่อไม่เลิกแน่คืนนี้
หรอ
เชื่อเชื่อไปเถอะ
เราไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่อ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
เชื่อ
ไม่อยากเชื่อ
แม่ดาว
ก็ต้องทำให้ผมฉันดูสิเพคะ
ใช่
ได้เลย ในเมื่อเธอท้าปรบมือแค่สามครั้ง ถ้าบุญนำที่ขุนโจกฤษณะจะออกมาหมดเลย
โอ้ Amazing
จริงๆจะออกมาเหมือนฟันราณีนั่นแหละ
โอ้เจ้าพี่
ปรบมือสามครั้งคอยดู
ทุบนะ
อุ้ย มันเกี่ยวกันนะดึงให้หน่อย
โอ้ยนี่ก็ตั้งคืนแล้วหนู
ภาษาอะไร อ่ะคอยดูได้เลยห้ามกระพริบตานะ
ยังไงหม่อมฉันก็ไม่เชื่อหรอก
จ้องไว้ให้ดี
เอาอะไรมาพูด
เฮ้ย
อะไร
อ้าว
พ่อปู่มินทา ไม่ใช่ หยอกหยอก มาแล้วอ่ะคุณน้
ไว้
เฮีย ไอเฮีย
กูว่าชักเลยตรงเนี้ย กูว่าตรงเนี้ยชักเลย
เห็นไหมเห็นไหม
อย่าเรียกบ่อย
มาแล้วนะ
บอกแล้วว่ามันเป็นเรื่องจริง
เราทำเราทำอะไร เราเป็นอะไร โถดูสิ
คุยอะไร
คู่อื่นนะนะเขาน่ารักเหมาะสมลงตัวกันทั้งสองคู่เลย แต่พอหันกลับมาดูคู่เราสิ
ทำไมอ่ะ
ดูไม่ได้เลย
นี่ไม่ต้อง คิดมากหรอกนะอยากให้เป็นเหมือนคนอื่นใช่ไหมมันมีวิธีนะราณีขึ้นไปข้างบนก่อน ถอดแหวนออกเนี่ยเราก็หายเป็นง่อยแล้ว แต่ว่าแหวนวงนี้น่ะสำคัญมากๆเลยเราไม่รู้ว่าจะฝากไว้ที่ใครดี
แค่ถอดแหวนเหรอเพคะ
อ๋อนึกออกแล้ว ขนุน
อยากยังไม่ตามจังหวะ
มึงยังไม่จบเพลงนี้ก่อน
เพี้ยน เราก็มาลองร้องเองมันยังเพี้ยนเลยไง
อืม ฝากแหวนหน่อยได้ไหม
จำไม่ได้
ไอ้วงนี้เนี่ยนะที่ว่าใส่แล้วจะเป็นง่อยใส่แล้วจะเป็นบุญนำใส่แล้วจะเป็นกิษณะ
ถั่วต้ม
ไม่กินนะเดี๋ยวผมลาย
ถูกต้อง
ถูกถูกต้อง
อ๋อ
แต่ว่าต้องสวมนิ้วไว้ด้วย
เดี๋ยวก็อยากจะลองเหมือนกันว่าจะเป็นง่อยหรือเปล่าหรือว่าพระองค์จะคิดไปเอง
อืมอืม อ่ะไม่เชื่อลบหลู่แล้ว
ฮะ
ลบหลู่แล้วไง
จริงหรือเปล่า
อ่านสวมไว้เลยนิ้วชี้เลย แหวนพระเอกเลยนะเนี่ย
ต้องเอาเอาสีเขียวไว้ล่างหรือไว้บน
เอาไว้ตรงกลางก็ได้
ก็ใส่ได้หมดแหละ
อ๋อไม่ใช่ก็เดี๋ยวเผื่อใส่ผิดแล้วกูกลายเป็นซูเปอร์แมนทำไง
มันจะเป็นอย่างนั้นหรือไงล่ะ
จะไม่รู้นะเจ๊
นี่มันแหวนพระเอก
เออมึงก็ใส่ให้ดีมันเข้ากับเรื่องมั้ยล่ะ
ก็แหวนเข้าองค์พระเอกเข้ากับเรื่องเข้ากับนิ้วด้วยนะเนี่ย ให้มันเข้าเรื่องเข้านิ้ว
แต่ว่ามึงเป็นไม่ได้หรอกพระเอกมึงเป็นโจ๊กอยู่เนี่ย
เฮ้ยเป็นได้ใช่ไหม
พระเอกเขาต้องลำสวยๆอ่ะ
นี่ไง
อืม
เฮ้ยมือหงิกมืองอขนาดนี้
สวยงามสวยงาม
ไหนมึงอีก
สวยงาม
มึงต้องมือตรงๆเนี่ย
มันก็งามอยู่นะ
เออได้ได้อยู่
ไม่งาม
กูว่านะอุปทานไปเอง
อืม
ที่บอกว่าใจแหว่งแล้วจะเป็นง่อยอ่ะ
มึงไม่เชื่อ
พระองค์ท่าน ของฟังนี้เนี่ยอยู่ที่หัวใจ
อืม
พระองค์คิดไปเองว่าถ้าใส่แหวนแล้วจะเป็นง่อย มันก็จะเป็นง่อย
ไม่เป็น คิดไปเอง
เอ้ย
เพราะฉะนั้นแหวนวงนี้ไม่มีอะไรกับคำว่าง่อย
อืม
แล้วมึงเป็นไร
เบี้ยว
ไหนเบี้ยวมึงอะ เฮ้ย
เอ๊ะทำไมกระไดดูลงยากกว่าเดิมจัง
ไอ เอาแล้วไอ้หนุน
หรือว่ากูจะเป็นเบี้ยว
อืมไม่มีเบี้ยวหรอกมึงเป็นแล้วเนี่ย อ้าวอ้าวอ้าว
อืม
มันลำบากขนาดนั้นเลย
ฝากไว้ด้วยนะขนุน
เหมือนเดิมไหมเนี่ย เหมือนเดิม
เหมือนเหมือนเหมือน เหมือนเดิมเลย เดินคล่อง คล่องแคล่ว
เป็นง่อยใจหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ใช่ก็เป็นง่อยก็สวมแหวนน่ะ
ฮะ เป็นง่อยแล้วเหรอเนี่ย
ใช่
ว่าถูก
จริงเปล่าวะเพื่อน
จริง
กูเป็นง่อยแล้วเหรอ
อืม
แล้วถ้าเกิดไม่อยากเป็นแล้วทำไงอ่ะ
ก็เปลี่ยนนิ้วไง นิ้วนางกับนิ้วก้อย นิ้วไหนก็ได้
อ๋อหมายถึงว่าต้องถอดออก
ถอด
ถอดแหวนออก
ต้องถอดแหวนออก
ถอด จะได้ไหมเนี่ยอืม
ได้ดิเดี๋ยวค่อยๆถอก
ถอด
เดี๋ยวมันหลุดเองอ่ะ
ค่อยๆถอด อืม
โอ๊ย
ลำบากเหลือเกิน
โอ๊ยบิ๊กไอเอ็ก ถอกครั้งแรกเนี่ยเจ็บไหม
ไม่เจ็บหรอกฉันไม่เคยใส่แหวนถามบิ๊ก
อ๋อ ไอบิ๊กถอกครั้งแรกเจ็บแล้วเปล่า
เจ็บรอก็กั้นใจไงเดี๋ยวก็ออก
อ๋อกันใจปึ๊กเดียวเลยอ่ะ
เออ
ไปทำแหวนเล็กซะแล้ว ตายซะมั้ง
เออเห็นไหมออกแล้วเนี่ย
เฮ้ยมัน
เฮ้ย
มันเหมือนมีตัวอะไรวิ่งผ่านไปเลยอ่ะ
ก็บอกแล้วว่าแหวนนี่ไม่ธรรมดา
เฮ้ย
โอ้ อันนี้อันนี้เราสามารถจะเป็นอะไรเนี่ย
เป็นอะไรก็ได้
ผมผมชอบอยู่คนหนึ่ง
ที่มันเข้าเรื่องอ่ะ
เออ เอ๊ะหรือว่าเราจะเป็นองค์เจ้าโยนก
เออ <laughs> ไม่ได้ก็เนี่ยลองสวมดู
อ่ะเดี๋ยวตรงนี้นะ
เฮ้ย อะไรอะ
ขอสวมหน่อยครับ
เฮ้ย
เออ คุ้นคุ้น
พี่แอดคาราบาวเหรอ
มา
อย่าไปตัดเขาสิเรา
ก่อนอื่นนั้น
ก็เสียงก็แบบ
สายันขอกล่าวคำว่า
อ๋อสายัน
สวัสดี ราตรีสวัสดิ์ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เพิ่งมาถึงเนี่ย
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องที่ลุกไปบ้างแล้ว
โหมีหน้าม้ามาด้วยเหรอเนี่ย
ต้องขอขอบคุณที่ยังอยู่
เข้าห้องน้
ดูแล รับชมสายันสัญญา
อืม
กันมาอย่างยาวนานตลอดค่ำคืนนี้หนึ่งร้อยสี่สิบวินาทีเต็มต่อจากนี้ไป
ำครับ
เป็นหน้าที่โชว์ของสายันสัญญาครับท่านผู้ชมที่เคารพ
โอ้โห
อืม
ขอบคุณเจ้าของรางวัลที่มามอบให้ห้าร้อยบาท
โอ้โห
สายันนั้น ไปขูดเลือดขูดเนื้อท่านหรือก็ไม่ใช่
อือหือ
อืม
อาจจะเป็นสายฐานน้ำใจที่ไหลลงมาจากฟากฟ้า
โอ้โห
ให้กับสายันสัญญา สายันสัญญาขอกราบขอบพระคุณท่าน
อืม
มีแฟนเพลงมาจากทางด้านซ้าย
ครับ
ขอเพลงกับสายันสัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
มาขอเพลง หยุดใจลอยคอยแฟน
โอ้โห
อืม
ทางโน้นมาขอไปแล้วครับสายันก็จะร้องให้ในผลงานเพลง
เพลงอะไรอ่ะ
เอ่อ เสียงคุยเรียกนาง
อ่า
อ๋อหลายเพลงเลย
แด่คนชื่อเจี๊ยบ
อ่า
ครับ
อีกหนึ่งเพลง
โอ้โห
แล้วข้างหลังเมื่อกี้นี้สดสดร้อนๆเลย
ครับ
เพลงอะไรอ่ะ
สายันคล้ายใจ
อุ้ยหลายเพลงเลยอ่ะ
สายันจัดทีเดียวสี่ผลงานเพลงรวดเลยครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ครับผม
ในผลงานเพลงที่มีชื่อว่า
ว่า
ยืนใจลอยคอยอีเจี๊ยบดูคุยให้สายันครับ
เอ๊ะ จะร้องยังไงอะพี่รวมกันเลย
ไม่เป่าเอง
คุณพ่อคุณแม่ที่ลุกไปแล้วตอนนี้การแสดงของเรายังไม่เลิก
ครับ เขาเข้า
ไม่เข้าน้ำ
สายัน
ห้องน้ำ
ท่านกลับไปแล้วนั้น
อ่ะ
สายันขอให้ท่านเจองูล็อก
อย่าไปแช่งเขาสิพี่
โอ้โหต้องมาหลายตัวเลยนะถอดแหวนเถอะพี่สายัน
อยากเล่นสายัน
สายันครับ มีแฟนๆมาขอเพลง
ขอเพลงอะไร
แล้วฝั่งนี้เขาอยากรู้ประวัติสายันว่าก่อนจะเป็นนักร้องเป็นยังไงมาก่อน
โอ้ถ้า อย่างนั้นกลัวจะกินเวลาเขาสิ
แล้วเดี๋ยวร้องด้วยเลยตอบด้วยเลยได้ไหม
กลัวจะตีหนึ่งซะก่อนนะสิ
ใช่เดี๋ยวมันจะดึกครับ
ถ้างั้นสายันขอตอบเป็นเพลงเลยนะ
ได้ครับความรู้มีแค่ไหนครับพี่
ความรู้ มีเพียง
โอ้โหปรบมือเลย
แค่ชั้นป
มาจากไหนครับ
สี่ ผมสัญจร จากดอนเจดีย์
จังหวัด
สุพรรณบุรีดินแดนบ้านป่า
นิสัยเป็นไงพี่
นักร้องคนซื่อ
ชื่ออะไรครับ
ที่ชื่อสายันสัญญา
เป็นเด็กที่ไหนเนี่ย
เป็นเด็กบ้านนอกขอบนา
เข้ามาทำไมครับในกรุงเทพ
เสียงโชคชะตา มาเล่นป๊อกเด้ง
เอ้ย เป็นนักร้องสิ
มาหางานทำ
มาเก็บตกเหรอ
เอาละครับ สายันนั้นอันนี้เป็นการแสดงของผมเองครับผมแหวนไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกัน
อ๋อ อ้าว
เป็นการแสดงของผมเพื่อจะให้ท่านระลึกนึกถึงบทเพลงของสายันสัญญา
โอ้ศิลปินที่จากเราไปแล้วเออ
ใช่ครับถ้าอย่างนั้น
ออกตัวซะแล้ว
ฮะ
ก็ไม่เข้าเรื่องอะ
ทำไม
แล้วเปลี่ยนนิ้วหรือเปล่า
เปลี่ยนไม่เปลี่ยนแล้วพอแล้วเข้าแค่นี้
เอาสายยัน สายยันจะกลับแล้วเหรอ
จะกลับแล้วครับ
ลาแฟนเพลงหรือยัง
ฮะ
ลาแฟนเพลงแล้วหรือยัง
ลายังไงล่ะ
ก็ลาลาลาไงพี่
ให้ลาลาไงอ่ะ
เอาจะกลับแล้วจะกลับแล้ว
แล้วแต่สายยันเลย
ผมจำไม่ค่อยได้แล้ว
แล้วก็เปลี่ยนไปใส่นิ้วชี้เลย
ใส่นิ้วชี้เลยโอ้
เป็นนิ้ว original
นิ้ว original
นี่
เฮ้ยไม่เกี่ยวกับเขาพี่
ขอบคุณคุณพี่ที่ขับรถมาพอดี
ยังไม่เงียบเลย
หมดมุกพอดีเลย ขอบคุณสมานบุญจันทร์
ออกแล้วเหรอครับ
ออกแล้วครับ
ออกแล้ว ไม่พูดอะไรเลย
อาสนายเคียงข้าง แม่สามนาง สาวน้อ
เนี่ย
ย
เหมือนจะรู้
ทั้งสามนาง ต่างคอย
ยังไม่เลิกครับพี่น้องแต่ใกล้
พี่ รักเต็มร้อยไม่นาย เมื่อสามคู่ โอ เค สอนราม
เฮ้ยยังไม่เลิก
ของเส พูดบา
สวัสดีครับเลิกแล้วครับ
หมดเวลาทำการแสดงครับสำหรับในคืนนี้
เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะจ๊ะ ก่อนจะลาขอคำสัญญา